ปลุกความตื่นเต้นกันอีกรอบด้วยเรื่องนี้ค่ะ ว่าด้วยหญิงท้องแก่ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศกับสามี ซึ่งตัวสามีก็มีเหตุให้ต้องกลับมาทำงานที่อินเดียอยู่ระยะหนึ่ง แต่แล้วเขากลับเงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย หญิงสาวจึงตัดสินใจบินกลับมาอินเดีย เพื่อตามหาสามีด้วยตัวเอง ซึ่งพอตามหาไปเรื่อยๆ เรื่องราวก็ยิ่งวุ่นวายความลับต่างๆ ก็เริ่มเผยออกมา เรียกได้ว่ามีการหักมุมแบบคาดไม่ถึงตลอดทั้งเรื่อง อีกทั้งหนังยังแตะประเด็นเรื่องเพศ ด้วยการเล่าผ่านตัวละครหลักผู้หญิง แถมยังเป็นสาวท้องแก่ใกล้คลอดอีก ถือเป็นหนังที่สะท้อนเรื่องเฟมินิซึมที่แปลกใหม่มากๆค่ะ นี่เป็นหนังใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อต้นปีค.ศ. 2021 ที่ผ่านมาโดยหนังดัดแปลงจากนิยายในชื่อเดียวกัน ว่าด้วยเบลแรมหนุ่มบ้านนอกฐานะยากจนที่ใฝ่ฝันอยากร่ำรวยเงินทอง ซึ่งเขาก็พยายามดันตัวเองให้ได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคนร่ำรวย เพื่อไปให้ถึงฝันโดยความพิเศษของหนังก็คือเจ้าหนุ่มตัวเอกของเราดันเป็นคนมีเหลี่ยมคม จึงทำให้การเข้าใกล้ความฝันในแต่ละครั้งของเขาเป็นผลมาจากการหลอกลวงและความเจ้าเล่ห์นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เลือกสะท้อนเรื่องระบบชนชั้นของอินเดียที่ถือว่าเป็นระบบอันเข้มงวดที่มีมานานผ่านการเล่าออกมาแนวตลกร้าย เป็นหนังดราม่าที่ไม่ได้เครียดจนเกินไป แถมยังให้ข้อคิดกับเราไม่น้อยเลยค่ะ เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสนิท3คนที่มีคนหนึ่งกำลังจะแต่งงาน พวกเขาเลยตกลงจัดงานสละโสดให้เพื่อน ด้วยการไปเที่ยวแบบโรดทริปที่ประเทศสเปน ซึ่งพวกเขาก็ต้องเจอปัญหาชวนปวดหัวตลอดทาง เรียกได้ว่าเป็นการไปโรดทริปที่วุ่นวายสุดๆ แต่ในความวุ่นวายนี้ก็สะท้อนให้เราได้เห็นถึงปัญหาชีวิตต่างๆของแต่ละคนที่พวกเขาต้องพยายามแก้ไขและก้าวผ่านมันไปให้ได้ เป็นอีกหนึ่งหนังแนวฟีลกู๊ดที่ให้ข้อคิดเรื่องการใช้ชีวิตได้ดี นอกจากนี้หนังยังพาให้เราไปเห็นสถานที่สวยสูนมากมาย ดูไปก็รู้สึกเหมือนได้เที่ยวไปด้วยจริงๆเลยค่ะ หนังแนวคอมเมดี้ดราม่าที่เล่าถึงเพื่อน3คน ซึ่งตกลงจะกลับมาเจอกันในอีก10ปีข้างหน้าเพื่อดูกันว่าใครจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากที่สุด และพอวันนั้นมาถึงเพื่อนคนหนึ่งกลับไม่มาตามนัด จึงทำให้เพื่อนๆที่เหลือพากันตามหาตัวด้วยความอยากรู้ว่าตอนนี้เพื่อนอีกคนประกอบอาชีพอะไร และประสบความสำเร็จขนาดไหน ซึ่งหนังจะพาเราไปดูบรรยากาศการเรียนของอินเดีย ที่บอกเลยว่าสะท้อนระบบการศึกษาได้อย่างเจ็บแสบ พร้อมตั้งคำถามถึงเป้าหมายที่แท้จริงของการศึกษาในห้องเรียน เป็นหนังอีกเรื่องที่มาพร้อมข้อคิดดีๆมากมายเลยค่ะ อีกหนึ่งหนังแนวสืบสวน thriller ว่าด้วยนักเปียโนตาบอดผู้มีพรสวรรค์ที่ฝีมือไปเข้าตาอดีตนักแสดงดัง เขาจึงถูกขอให้ไปเล่นโชว์ในงานครบรอบแต่งงานของคุณนักแสดงกับภรรยา แต่พอวันงานผู้ว่าจ้างเขากลับกลายเป็นศพซะอย่างนั้น หนุ่มนักเปียโนจึงต้องเข้าไปพัวพันกับคดีนี้อย่างช่วยไม่ได้ ซึ่งจุดเด่นของหนังคือการใช้ดนตรีประกอบแนวเพลงคลาสสิกอันแสนไพเราะให้เข้ากับอาชีพของตัวเอกผู้เป็นนักเปียโน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องราวนั้นไม่ได้ไพเราะตาม เพราะผู้ชมจะได้เจอกับความลับสุดหักมุมแบบร้อยตลบ เรียกได้ว่าเดาตอนจบกันไม่ออกแน่นอน คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด